ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ธัญพืชตราไร่ทิพย์ จินหลงสุกี้โบราณสาวนิ้งบอกว่าจะทำกินกันในครอบครัวค่ะ วันนี้กลายมาเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้ให้นิ้ง ตอนนี้รายได้ดีกว่างานประจำที่เธอทำมาก่อนซะอีก นิ้งบอกว่าที่จินหลงเดินทางมาถึงทุกวันนี้ได้ เพราะลูกค้าบอกต่อความอร่อยขั้นเทพให้นั่นเองล่ะค่ะ
ให้ดูความข้นของ น้ำเวลาที่แบบว่าใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปแล้วนะคะ
ใส่ผักก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเทไข่ลงไปก่อนมันอาจจะแบบ
โอ้กำลังจะถามว่าโดยปกติมันใส่อะไรก่อนนะคะถ้าเป็นสูตรปกติเวลาแบบทาน
ใส่ผักก่อนเพราะว่าบางครั้งถ้าใส่ไข่ลงไปก่อนเดี๋ยวมันไหม้อะ
มันติดก้น
มันติดก้นก็เลยใส่ผักเข้าไป
ติดก้น
อืม
ก่อน
แล้วก็อยากให้ผักมันนิ่มด้วยครับ
ถ้าบางคนชอบนิ่มก็ใส่ก่อนเลย
อ่า ก็ไม่ใส่แล้วนะใส่น้ำเต้าเจี้ยวราดลงไปแล้วก็ไข่ต้องใส่ลงไปรวมกั่นเลยแล้วก็
ใช
คลุกส่วนผสมทุกอย่างอันนี้รวมกันแล้วเดี๋ยวค่อยเทลงไปในหม้อเนาะ
ใช่
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง ราคา
เวลาใส่ก็ใส่แบบใส่ทีเดียวเลยครับ
หมดเลยเหรอ
เทลงไปได้เลยนะใช่เ
หมดเลยครับ
เอาเหรอ
พราะว่าสำคัญ
เพราะว่า
ผิดแล้ว
มันต้อง
รสชาติได้ครบเลยครับ
อ๋อ
เพราะบางคนถ้าเทครึ่งเดียวมันจะไม่เต็มสูตร
อ่ะ เอาเหรอไม่เคยรู้ด้วยเอาตาม
ใช่
อืม
สูตรควรจะลงไปหมดเลยเพราะความข้นของน้ำมันจะได้ได้ทีเดียว
ใช่
ใช่
แล้ว
ใช่
ใช่ครับ
ผักเดี๋ยวค่อยเติมเอาเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ถ้าไม่ใส่ลงไปเดี๋ยวน้ำซุปมันจะจืด
เราผิดเองแล้วเรากินแบบอย่างที่เราอยากกินแล้วก็ผิดสูตรดูสิ
<laughs> เพราะบางคนจะนึกว่าถ้าเทหมูลงไปมันจะแข็งใช่ไหมถ้าต้มนานๆแต่จริงๆมันจะนิ่มตลอดเลย
ค่ะเออ
มีหลายคนที่เข้าใจแบบรถเมค่ะ แต่ป๊ากับนิ้งบอกว่าการจะกินสุกี้โบราณให้อร่อย ต้องใส่หมูหมักที่มีซอสเต้าเจี้ยวลงไปให้หมดเลยเลยค่ะ เพราะเขาคิดมาให้แล้วว่ามันพอดิบพอดีกับน้ำซุปทำให้อร่อยเลิศ
ทำยังไงให้คนรู้จักเราเนี่ย
เริ่มจาก Facebook ตัวเองก่อนคือขายคนที่รู้จักในในกลุ่มอะค่ะแค่นั้นแล้วก็ตอนนั้นมันจะมีจุฬามาร์เก็ตเพลสมีอะไรที่นิ้งเป็นศิษย์เก่าอยู่ก็เลยไปโพสต์
ค่ะ อ่า อ่าอ่าอ่า ค่ะในกลุ่ม
ก็ใช่ใช่แล้วก็ก็จะได้ลูกค้ามาจากตรงนั้นด้วยเอ้ยอร่อยดีอะไรเงี้ยเขาก็ไปบอกบอกบอก
อ่า
หลังจากนั้นก็มีแบบส่งให้บล็อกเกอร์ด้วย
อ่า
ให้เขาแบบชิมให้เขารีวิวให้อะไรเงี้ยค่ะมันก็มาจากตรงนั้นด้วยเหมือนกันใช่
แล้ว packaging packaging วิธีการแพ็คอะไรทุกอย่างที่เราเซตมานี่คือยังไงคะ
แรกๆเลยเป็นถุงมัดอยู่เลย <laughs> เป็นหนังยางเพื่อน
อ่า
feedback ว่าเอ้ยนิ้งต้องปรับให้มันแบบพรีเมียมทำให้มันดีดูดีเป็นเหมือนแบบสุกี้โบราณที่โบราณแต่
ค่ะ
in trend อยู่
อ่าหนึ่งปีผ่านไปถึงทุกวันนี้มันเข้าที่ยังคะ
ใช่ใช่ นิ้งว่ามันลงตัวหมดทุกอย่างแล้วอะค่ะตอนนี้แค่ว่าจะทำแบบ
อืมอืม
ให้คนรู้จักเยอะกว่านี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ
และผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของจินหลงสุกี้โบราณก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะก็คือแฟนหนุ่มรูปงามนามหนุ่มปาร์คคนนี้เองซึ่งช่วยทำทุกอย่างเพราะหนุ่มปาร์คคนนี้มีดีกรีไม่ธรรมดาค่ะเป็นถึงเชฟหนุ่มประจำห้องอาหารในโรงแรมหรูแน่แต่ด้วยวิกฤตโควิดปาร์คก็เลยพอจะมีเวลาว่างเยอะหน่อยมาช่วยนิ้งคิดทำสุกี้ขายนี่แหละค่ะหล่อตีลีลาดีหมายถึงลีลาทำอาหารค่ะแถมยังใจกว้างเป็นแม่น้ำวันนี้เชฟปาร์คจะเปิดโพยเด็ดเคล็ดลับขั้นสุดของสุกี้จินหลงนั่นก็คือซอสเต้าเจี้ยว
ส่วนผสมเราใส่อะไรบ้างคะ
อ๋อเริ่มจากใส่น้ำไปแล้วนะครับใส่เต้าเจี้ยวครับ
เต้าเจี้ยวในที่นี้มันไม่ใช่เต้าเจี้ยวไอ้ที่เราแบบกินเค็มๆอันนั้นไหมมันเหมือนกันไหมคะ
ไม่ใช่ครับเป็นมันนี้มันจะไม่ออกเค็มครับเต้าเจี้ยวดำบดครับ
อ๋ออันนี้แบบของสุดแบบทางจีนเลยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ได้เป็นเม็ดๆแบบที่เราเราเอามากินแบบจิ้มอย่างนั้นอันนี้อะไรคะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ ตัว อันนี้เป็นกระกระเทียมเจียวครับใส่ผงพะโล้ลงไปด้วย
ต้องใส่ผงพะโล้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีน้ำมันงาครับซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์ครับ
ซีอิ๊วขาวเนาะ
ครับ ก็เริ่มจากใส่เต้าเจี้ยวเนี่ยครับ
เราต้องทำยังไง อันนี้ใช้ได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสามสิบที่ได้ครับ
ถ้าจะเป็นแบบว่าสุกี้โบราณจริงๆส่วนนี้เป็นแบบต้องมีเลยใช่ป่ะคะ
ใช่ครับขาดไม่ได้เลยครับคือตัวซอสเนี่ยนะครับ
เอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปเคี่ยวในหม้อทั้งเต้าเจี้ยวกระเทียมเจียวผสมผงพะโล้น้ำตาลซีอิ๊วขาวและน้ำมันงา
เขาเคยส่งไปให้เรากินแล้วอันเนี้ยคือเขาก็จะมีสูตรของเขาว่าต้องใส่เต้าเจี้ยวลงไปในนี้แล้วผสมเท่านี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้คุณอย่าลืมใส่เต้าเจี้ยวนะถ้าไม่ใส่อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลยลูกค้าสั่งไปก็จะมีวิธีทำไปด้วยฮะ
เออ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 น่ารักอ่ะ
อ่า
ยังยังไม่หนำใจค่ะแจกสูตรซอสเต้าเจี้ยวแล้วเชฟปาร์คใจป๋าจัดโปรสูตรน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ให้จุกๆกันไปเลยจ้า
ทุกอย่างเราจะต้องมีการตวงหมด
ตัวหมดเลย
ดังนั้นทุกครั้งไม่ว่าจะทำกี่ทีกี่ทีสูตรเราก็จะเป๊ะแล้วเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
ปรับกี่รอบกว่าจะได้ออกมาเป็นสูตรที่เราแบบขายทุกวันนี้
โอ้อันนี้สามรอบได้ครับอันนี้เดี๋ยวใส่พริกนี่ก่อนเลยครับอันนี้เป็นพริกกระเทียมแล้วก็กระเทียมดองครับ
ไม่เอาน้ำ
เพราะว่ามันควบคุมรสชาติยากครับ
เอาแต่เนื้อเนื้อมาเลยแล้วเดี๋ยวเราไปใช้ส่วนผสมอย่างอื่นปรุงเอานั่นไงขนาดต่ำๆแล้วยังกระเด็นกระดอนอันนี้คือเอาไว้ใช้ได้เท่ากับหม้อนั้นไหม
เอาแต่เนื้อมา ใช่ครับ สูตรหนึ่งได้ประมาณ สามสิบถุงนะครับนี่น้ำตาลนะครับ ซอสปรุงของของร้าน
อ๋อ
อ่าขาดไม่ได้คือเต้าหู้ยี้ครับอันนี้ผมเอาเอามาจากร้านที่ดีที่สุดเลยครับ
เต้าหู้ยี้ ดีมันต้องเป็นยังไงเออ
มันจะหอมอะฮะ
มันต้องหอม
ออกออกเค็มครับรสชาติออกเค็มหอม
ไหนพี่แอบดมหน่อย พี่ยังได้กลิ่นอยู่โอเคมันไม่ได้มีก้อนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ๋อมีครับแต่ว่าผมไปปั่นปั่นแล้วครับ
มีไหมอยู่อ๋อต้องปั่นให้มันมาละเอียดแบบนี้แล้วโอเค
ใช่ครับ
ได้เต้าหู้ยี้ที่ปั่นละเอียดก็ใส่ลงไปในหม้อตามด้วยน้ำส้มสายชูและน้ำมันงาที่ขาดไม่ได้เลยเพราะจะเพิ่มความหอมให้น้ำจิ้มหม้อนี้ค่ะสุดท้ายงาขาวคั่วใส่ไปไม่หวงเคล็ดลับคือต้องคนห้ามหยุดมือค่ะ มิเช่นนั้นก้นหม้อจะไหม้ได้ พอเดือดก็ปิดแก๊สได้เลย และตั้งทิ้งไว้ให้เย็นก่อนจะแพ็คลงถุงส่งลูกค้าค่ะ
ต้มเดือดเสร็จปุ๊บก็จะทำให้มันเย็นภายในสี่ชั่วโมงครับ
เย็นภายในสี่ชั่วโมง
ใช่ครับเป็นพาสเจอร์ไรซ์ครับ
แล้วถ้าตั้งปกติแป๊บเดียวมันก็เย็นแล้วไหมอะ
คือถ้าทำเยอะมากๆอ่ะต้องต้องให้มันลดให้มันภายในสี่ชั่วโมงอะเพราะว่ามันจะเก็บได้นาน
อ๋อเหรอเอาแล้ววิธีการทำให้มันเย็นมันทำยังไงอะคะ
ก็มีหลายวิธีครับก็มี ตั้งตั้งไปที่เย็นก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นน้ำแข็งรองอะไรเงี้ยแล้วก็คนคนคนให้มันเย็นไวขึ้นนะแต่ถ้าไซส์เนี้ยก็ไม่เป็นไรครับยังไงสี่ชั่วโมงก็อยู่อยู่แล้ว
อ่า เทคนิคเหล่านี้คือน้องปาร์คคือ เป็นแบบตอนเรียนหรือว่าตอนที่แบบว่ามาเริ่มทำงานแล้ว
ก็ ตอนทำทำงานแล้วครับอย่างเชฟฝรั่งเขาก็สอน
อ๋อมันเอามาประยุกต์กันได้อยู่เนาะทุกอย่าง
มายุกได้หมดได้หมดเลยครับใช่ครับ
ปกติเราเป็นเชฟอะไรนะพี่ปาร์ค
อาหารฝรั่งเศสทำอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ มาทำอาหารจีนก็เป็นโจทย์ยากเหมือนกันครับ
เรามีความฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราโตขึ้นมาเราจะเป็นเชฟเรียนทางด้านเชฟมาเลยไหมคะ
ตอนแรกอยากเป็นนักดนตรีครับคนละ
มันไปคนละอันกันเลย
ใช่ครับแล้วก็
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมาเป็นเชฟคะ
ก็ไปไปช่วยร้านญาตินะครับเป็นร้านอาหารไทยเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ไปช่วยแล้วรู้สึกว่าเออชอบ ก็เลยตัดสินใจเรียนเรียนทางนี้เลยครับ
โอ้แสดงว่ารู้ตั้งแต่แบบเด็กๆตั้งแต่แบบก่อนที่เราจะเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่าเงินเงินที่เรียนอ่ะเป็นเงินจากการเล่นดนตรีอะเล่นตั้งแต่เด็กๆมัธยมมาอย่างเงี้ยพอเข้ามหาลัยก็มีเล่นไปเล่นร้านตอนตอนกลางคืนนะครับ
เก็บตังค์แล้วก็เรียนเองเลย
ใช่ครับ
สุดยอดมีแบบว่าคิดว่าวันหนึ่งฉันจะแบบว่าเปิดร้านเป็นเฮชเชฟใหญ่แบบทำเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็คิดอยู่ครับ
เป็นแบบอาหารประเภทไหนเอ่ย
เป็นเหมือนกับว่าเอาวัตถุดิบไทยครับวัตถุดิบที่เราหาง่ายๆอ่ะเรามาทำเป็นเมนูต่างๆครับเหมือนจับคู่อาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ อืมแล้วเรามาวัดใจลูกสาวบ้านนี้ได้ยังไงอืม
เขาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนพี่สาว
เพื่อนพี่เพื่อนพี่สาวอ๋อ
ใช่แต่ตอนนั้นเรายังเด็กเลยครับ
อุ๊ย เรานี่มันร้ายนะคะเชฟ ช่วงหน้ามาลุ้นลีลาจีบสาวรุ่นพี่ ว่าจะแซ่บสู้น้ำจิ้มสุกี้จินหลงสูตรอาม่าได้อะเปล่านะเชฟนะ เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ หอมกลิ่นปลาทะเล ถึงรสชาติอาหารไทย อร่อยโดดทั่วไทยให้หนึ่งกระเช้าค่ะ สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ และเรื่องราวความรักของปาร์คและนิ้ง เริ่มต้นขึ้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว
เป็นเพื่อนพี่สาวตอนนั้นเรายังเด็กเลยครับยี่สิบสามเพื่อนก็บอกจีบเลยไม่กล้าจีบ
เพื่อนพี่สาว รักต่างวัยมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรไหม
ไม่ค่อยมีค่ะคือนิ้งมีแฟนเด็กมาตลอด
อ๋อ
ตลาดสดพระรามสี่